มาถึงเครื่องมือตัวที่สองนะครับ ที่บอสให้มานะครับ จากตัวแรกเป็นเรื่ององศานะตัวต่อมาก็จะเป็นเรื่องเครื่องของ เครื่องขัดกระดาษทรายนะครับอ่าดูใกล้ๆ ในกล่องมาแบบนี้เลยนะครับสวยหรูนะครับ มี มีเครื่องนะมีรูป ตัวอย่างให้ แต่ว่าเป็นรูปตัวอย่างของเครื่องที่เป็นของบอสไม่ใช่รูปตัวอย่างที่สำหรับการเก็บของ <laughs> งงไหมถ้าเป็นบางบางยี่ห้อนะครับ เป็นเป็นกล่องอย่างนี้นะแล้วก็จะมีรูปเลยว่าเก็บเสร็จแล้วล่ะมันอยู่ท่าไหน
ตำแหน่งตำแหน่งที่เก็บอ่า
เพราะไม่งั้นเนี่ย คนเอาออกไปใช้บางทีงงว่าช่องไหนเป็นช่องไหนใช่ไหมครับ แต่นี่มันเป็นรูปของการโฆษณามากกว่า ไม่ได้รูปของของอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน ตัวนี้ก็คือเครื่องนะครับเพลงของรุ่นนะครับ เป็นแบบมีสายนะครับ เป็นเครื่องขัดนะครับ กำลังขัดอยู่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ก็ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะครับ Made in Hungary นะครับ ตัวนี้เนาะ ระบบน่าจะมี ระบบเดียวนะครับ ขัดและสั่นนะครับ ไม่มีอ่อนไม่มีแรง มีแค่ปรับรอบได้นะครับ แต่ไม่มีแบบหมุนค่อยหมุนแรงนะครับ แล้วก็แถมแป้นให้สามแป้นนะครับ ไม่รู้ว่าแถมมาหรือว่าอีท่าไหนก็ไม่รู้ มีสามแป้น นะครับ ก็คงเหมาะสำหรับกระดาษทรายเบอร์ต่างๆเนาะนะครับ แต่ทีนี้ผมจะ test บน บนเบอร์หกนิ้วแล้วนะครับ เพราะว่าผมมีกระดาษทรายหกนิ้วอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนละ เปลี่ยนหัวนี่เปลี่ยนง่ายๆครับ ใช้แค่หกเหลี่ยมตัวเดียวก็แถมมาให้อยู่นะครับ หมุนตัวเนี้ย จับได้ให้แน่นแล้วหมุนตัวเนี้ยมันก็เปลี่ยนได้ละ นะครับ แล้วก็ใส่กระดาษลงไป ให้ตรงรูกับ ให้ตรงรูกับเอ ของอันนี้แต่ผมไม่ตรงสักรูนะครับ เพราะว่าเป็นกระดาษทรายคนละรุ่นกัน นะครับ ก็ใส่ละ อันนี้นะครับ เหมือนกระป๋องน้ำ ร้อนเย็นปะ <laughs> กระป๋องน้ำเยติ ไม่ใช่นะเป็น ตัวต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ข้างในข้างข้างในกล่องค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะรุ่นอื่นส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัวกรองเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันจะมาก็เป็นถุงผ้าไปเลยเนาะเป็นกล่องแล้วเป็นผ้าไปเลยเป็นกล่องกระดาษบ้างเป็นถุงกระดาษบ้าง แต่รุ่นนี้มีกรองในตัวให้นะครับ เห็นไหมครับ มีกรองให้ ก็พูดง่ายๆคือว่า ฝุ่นเข้าตรงนี้ ฝุ่นจะอยู่นอกกรอง และอากาศที่ออกไปอ่ะ เป็นอากาศบริสุทธิ์ ขออนุญาตเป็นภูมิแพ้ นะครับ ก็ใส่เข้าไป แต่ตรงล็อก อ่าอย่างนี้นะครับ ทดลองกัน เปิดเครื่องเปล่านะครับ ค่อนข้างจะนิ่มนวลเสียงค่อนข้างจะนิ่มนวล auto start รอบปิด นะครับ น้ำหนักค่อนข้างจะ น้ำหนักไม่หนักมากนะครับถือว่าโอเค น้ำหนักไม่หนักมากเหมาะกับสรีระคนไทยอยู่นะครับแล้วก็ ลักษณะการกดก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่ฐานเหมือนจะแข็งๆนิดๆน่าจะออกแบบมาให้มันโยกได้หรือเปล่า รอบนะเดี๋ยวเปิดรอบที่หนึ่งก่อน นี่หนึ่งนี่คือรอบรอบเบอร์หนึ่ง นะครับแรงสะใจ ขอเข้มหน่อย อ่ะต่อมานะครับเราลองมา test การขัดแล้วกันนะครับ test การขัดแค่มันสักหน่อย ครับ ตอนนี้ผมจะลองขัดไม้ที่เป็นดิบๆนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน นะครับ เบอร์หกเลยเนาะเพราะว่าไม้มันหยาบ จากที่ลองกดดูนะครับสี่ร้อยวัตต์นี่ไม่หมูหมูนะกดไปไม่มีหยุดหมุนนะครับผมกดแรงนะผมมองตรงผมกดแรง เพราะว่าขัดคงไม่มีใครมานั่งกดเบาๆแล้วมานานกินนะครับเราต้องการให้มันความเร็วเนาะเรื่องการกดนะครับ กดแรงใช้ได้ ไม่มีหยุดหมุน
ไม่ล็อก
แต่ที่ชอบอีกอย่างนึงก็คือน่าไปที่ฐานนะครับ มันฐานมันให้ตัวนิดนึง แม้เรากดเอียงอ่ะแป้นมันก็ยังตรงอยู่นะครับกดเอียงได้ มันเอียงได้นิดนึงนะครับเหมือนมันให้ตัวเห็นไหมมันจะให้ตัวได้หน่อยนึง นะครับเหมือนมันให้ตัวได้หน่อยนึงนะครับไม่รู้ว่า มันออกแบบมาว่าให้มันโยกได้นิดนึงก็บอกเพราะบางทีบางคนบางคนชอบเอียงเครื่องหรือกดไม่ตรงนะครับ มันก็จะทำให้ให้ขัดแล้วมันเป็นหลุมเป็นแอ่งใช่ไหมแต่อันนี้เหมือนมันให้ตัวมาหน่อยนึงนะมันโยกได้ พอมันโยกได้เนี่ยบางทีเรากดกดเอียงเนี้ยแต่การขัดมันก็จะเรียบอยู่นะครับถือว่า โอเคอยู่ตัวนี้นะครับแต่เรื่องฝุ่นนี่ไม่รู้เพราะว่ากระดาษทรายผมไม่ตรงกับเขาเนาะนะครับ ลองอีกทีนึง ขัดหน้าตั้ง ฝุ่นฝุ่นเก็บได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ฝุ่นถ้าผมว่าถ้ารูผมตรงนี้น่าจะโอเคเลยนะครับเรื่องของฝุ่น เราอยากรู้ว่าลมแรงไม่แรงนะครับเครื่องพวกนี้นะครับเปิดเครื่องแล้วเอามือบังตรงนี้ดู แรงอยู่นะครับแรงอยู่ เห็นไหม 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 มีลมนะครับลมแรงอยู่ลมออกด้านท้ายนะครับลมออกด้านท้าย ก็โดยรวมก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปรับรอบได้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรไม่มีหมดหยาบละเอียดนะครับ ข้อดีของเครื่องขัดพวกนี้อย่างที่บอกนะครับมันหมุนด้วยและมันสั่นด้วย นั่นเองนะครับแต่บางยี่ห้อเนี่ยมันจะหมุนด้วยสั่นด้วยหรือบางยี่ห้อหมุนหมุนหมุนนิดเดียว นะครับแล้วสั่นเยอะอะไรขึ้นอยู่กับแบบแต่ครับก็สรุปกับเครื่องตัวนี้นะครับ ให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบนะครับ ติเรื่องของรูกระดาษทรายที่ไม่เคยเหมือนชาวบ้านเขานิดเดียวนะครับนอกนั้นนี่ perfect นะครับแรงกดเหลือเฟือนะครับกดแรงแค่ไหนก็ไม่หยุดหมุนนะครับแรงกดใช้ได้เลยแรงเครื่องดีนะครับการดูดฝุ่นนะครับเก็บได้เกือบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับลมแรงมากนะครับแล้วก็ตัวกรองนี่ก็จะมีกรองอีกชั้นหนึ่งให้อากาศบริสุทธิ์ออกไม่ได้ออกไม่ได้ปล่อยมาเป็นเป็นฝุ่นละอองนะครับตรงนี้ก็แข็งนะครับไม่ฉีกขาดง่ายไม่รั่วง่ายเอารุ่นอื่นมันรั่วง่ายนะครับตัวเนี้ยถุงอะ ถุงผ้าถุงถุงยี่ห้ออื่นมันจะรั่วง่ายหรือก็ขาดง่ายแต่รุ่นนี้เป็นแบบเป็นหลอดพลาสติกมาเลยค่อนข้างจะโอเคนะครับ perfect มากตัวนี้เครื่องขัดน้ำหนักกำลังพอดีมือนะครับไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับ และที่ที่เจ๋งก็คือมันโยกได้หรือมันมีระยะฟรีให้ตัวเครื่อง ดังนั้นเวลาเราขัดเนี่ยแม้เราจะกดเอียงเงี้ยแต่แผ่นก็ก็ยังจะไม่เป็นเป็นแอ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการสะท้านขึ้นมาที่มือนะครับสะท้านขึ้นมาน้อยเพราะว่ามันน่าจะติดที่ตัวตัวโยกนี่แหละน่าจะที่ตัวฟรีนี่แหละมันก็เลยทำให้สะท้านขึ้นมาที่มือเราน้อยก็ทำงานให้เราขัดและไม่ล้าไม่สั่น เพราะเครื่องนี้เวลาขัดนานๆมือชานะครับปกติถ้าเป็นเครื่องทั่วไปนะแต่รุ่นนี้น่าจะโอเคกว่านะครับน้ำหนักโอเคมีปรับรอบได้ปรับขัดหยาบขัดละเอียดได้ ก็ไม่จะหยาบละเอียดก็เรียกปรับหมุนค่อยหมุนแรงได้นะครับ ครับให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยนะครับตรงนี้มีกล่องใส่ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ